สำหรับน้องๆที่จะเข้ามาขายเสื้อมือสองนะคะ แล้วยังไม่แน่ใจว่าเราจะขายแบบไหนยังไงแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องดูก่อนนะดูจากสไตล์เรานะคะ ว่าเราเป็นคนแต่งตัวลักษณะแบบไหนเนาะแล้วก็เลือกแบบนั้นนะคะ ทีนี้แนวผ้าค่ะ แนวผ้าของกระสอบเสื้อแฟชั่นมือสองเนี่ยมันจะมีหลักๆคือ 3 แนวนะคะ ก็คือแนวไซส์ใหญ่ ๆ ขายตลาดนัดนะคะ แนวเสื้อแขนยาวที่เป็นแนวอิสลามเลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแนวแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักมินิมอลนะคะ ถ้าเรานะคะ สมมติว่าถ้าเราจะไปขายตลาดนัดเนาะอันนี้คือแนวผ้านะคะ ในคลิปทั้งคลิปเนี่ยเป็นแนวผ้าสำหรับการขาย ที่ตลาดนัดนะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ โทนสี มินิมอลหลักๆ คือต้องดึงไซส์ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็โทนสีมินิมอลนะคะ แล้วสไตล์นะคะ สไตล์ก็จะเป็นออกแนวที่ อาจจะมีแฟชั่นบ้างหรือว่าปนไปในแนวของผู้ใหญ่บ้างนะคะ แนะนำว่าเราควรที่จะเลือกคละหลาย ๆ ดีไซน์นะคะ ไปเนาะเพื่อที่ว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาที่ร้านเราเราสามารถเก็บได้ทุกคนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปแนวหลายแนวก่อนนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอถึงเวลาที่เรา สังเกตนะคะ เวลาที่ลูกค้าเข้าร้าน เราต้องสังเกตว่าผ้าแนวไหนของเราเนี่ยเป็นผ้าที่ลูกค้าซื้อเยอะนะคะ รอบถัดไปก็เน้นที่จะคัดแนวนั้น ถ้าจะสั่งโกดังคัดนะคะ แนะนำเป็นสั่ง เปิดกระสอบคัด 100 ตัวตัวละ 35 เนาะเราก็จะได้ผ้าหลายแนวปนกันไปนะคะ ทั้ง เสื้อแฟชั่นแนวปุ๊กปิ๊กมินิมอลเนาะเสื้อแนวตลาดนัดนะคะ แล้วก็เสื้อแขนยาวไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็เราไปลองสังเกตดูนะคะว่า ตลาดของเราเนี่ยค่ะ แนวแบบไหนนะคะ แนวแบบไหนที่ออกดีมีกลุ่มลูกค้าเยอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สั่งคัดเฉพาะแนวนั้นไปเนาะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ร้านพี่มดเนี่ยใช้ tul2hand นะคะ TUL เลข2 HAND hand นะทุกช่องทางนะคะ หรือว่าถ้าพิกัดโกดังคือ Google Map โรงเกลือบางบอน